มาแล้วครับพี่น้องคู่แข่งตัวสำคัญของอ้อยยักษ์เขียว นั่นก็คือเหลืองบราซิลพี่น้องลุงชวนกำลังจะทดลองเบิงอ้อยชนิดนี้แตกต่างยังไงไปเบิ่งกันครับ
พี่น้องที่เคารพครับลักษณะเด่นของอ้อยเหลืองบราซิลนะครับ คือมันมันเร็วลุงชวนถือว่ามันเร็วมากเลยนะครับ แบบว่าแซงฉีกกระดาษยักษ์เขียวเลย แต่ว่าข้อข้อด้อยของของเขาก็คือลำน้อยก็ยักษ์เขียว แต่ว่าข้อดีของมันก็คือ มันบ่ออกดอกพี่น้องจากจากเรียนก็บ่ออกแล้วมันที่ยาวได้ยาวได้เยอะมากนะครับสำหรับอ้อยเหลืองบราซิล แต่ว่าการแตกกอนะครับก็ก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับก็บ่ถือว่าดีทำขึ้นยักษ์เขียวนะครับ การให้ลูกเพราะว่านี่วางทีนะครับ อันนี้อันนี้บ่ได้วางเป็นยอด อันนี้ใส่ลำปลูกนะครับบ่ได้บ่ได้ใส่ยอดปลูกสำหรับยักษ์เขียวแปลงนี้นะครับก็ปลูกเทียบกันนะครับ เพื่อที่ขยายพันธุ์อ้อยเหลืองบราซิลเนี่ยลุงชวนว่าน่าจะเป็นคู่แข่งที่น่าย่านของยักษ์เขียวเลยนะครับ ที่สูสีกันแบบ อันนึงไงนะครับ อันนึงยาวนะครับ แล้วก็อ้อยเหลืองบราซิลข้อดีของมันคือคั่นน้ำได้นะครับส่งโรงงานได้นะครับ เอาให้สร้างได้นะครับ นี่คือลุงชวนจะพัฒนามันไป ปีนี้ลุงชวนน่าจะได้หลายลำอยู่นะครับ หลายร้อยลำแต่ว่ากับลุงชวนว่าที่เฮ็ดเป็นเอ่อทดลองเบิงปลูกให้เป็นงานเบิงนะครับให้ให้เป็นหลายๆเบิงแล้วก็จะเฮ็ดเป็นหลุม มันน่าจะเหมาะกับอ้อยหลุมมากๆเลยนะครับ เพราะว่าถ้าอ้อยหลุมเนี่ยคือเขามีโอกาสค้ำเราบ่ให้มันล่มนะครับบ่ให้มันล่มแล้วมันที่ที่ยาวได้นะฮะใส่ใส่หลายๆใส่ทีๆเอานะครับใส่หลายๆตาแล้วจะได้เห็นมันขึ้นสลบเลยน่าจะได้หลุมละร้อยโลงเสียครับผมว่าน่าจะพัฒนาได้จังสั้นเพราะฉะนั้นอ้อยเขียวนะครับ อันนี้คือเบิ่งง่ายๆเลยพี่น้องอยากย้อนแสงแน่นะครับ ความแตกต่างนะครับ เห็นไหมครับพี่น้อง นี่คือเหลืองนะครับ อันนี้คือเขียว สูงกว่ากันชัดเจนมากเลยนะครับ พี่น้อง เจอคู่แข่งแล้วยักษ์เขียวเว้ยเอาจังใดก็ฝาก เอฟ ซี พี่น้องยักษ์เขียวนะครับให้พิจารณาเบิ้งขอให้รุ่นไปกับลุงชวนนะครับ ว่าระวังเหลืองบราซิลกับยักษ์เขียวของลุงชวนเนี่ยอันใดที่แน่นะครับน้ำหนักต่อก่อต่อลำเดี๋ยวลุงชวนจะมาพิสูจน์ให้เบิ้งครับกดติดตามไว้พี่น้องสำหรับ เอฟ ซี อ้อยนะครับขอบคุณหลายๆที่ติดตามครับคลิปนี้ซ้ำนี้สกอนครับสวัสดีครับผม